จักรวาลอยู่แห่งหนใด อยากจะไปเปล่งแสงเป็นดาว ส่องประกายสว่างพร่างพราว ตรงสุดปลายขอบฟ้าไกล
สวัสดีค่ะ สวิสวิสกรีดกราดวันนี้กับกรีดกราดนางงามกลับมาแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสดูคลิปของน้องๆเนาะที่แบบว่าได้ Keyword Battles กันนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจะลองมาคุยดูค่ะว่ามีใครที่อยู่ในกระแสหลังจากที่แบบการ Battle นั้นจบลงไปแล้วเนี่ยแมวก็ได้ไปติดตามดูในหลายๆคลิปหลายๆช่องอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าอุ๊ยมีอยู่สองคนสุดท้ายนั่นเองที่แบบ เรียกว่าเฉือนกันเรียกว่าแบบแซ่บเรียกแบบว่าอืมอะไรแบบเนี้ยเลยอยากจะให้ทุกๆคนน่ะลองมาพูดคุยกันว่ามันเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะแมวขอบอกก่อนเลยนะว่าแมวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นกูรู เมื่อกี้ไปเปิดดูมาเขาบอกว่ากูรูเนี่ยมาจากคำว่าคุรุ คือภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองนะคะคำว่าคุรุเนี่ยก็คือครูเนาะก็เป็นผู้ที่เป็นนักปราชญ์เป็นผู้ที่เป็นรู้เป็นผู้รู้จริง เป็นผู้รู้แจ้ง แต่ว่าแมวเนี่ยไม่ได้เป็นกูรูนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นครูในวงการนางงาม เพียงว่าเราเนี่ยชอบที่จะดูนางงามเท่านั้นเอง และ อยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ให้การตอบรับแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้บางคนนะ น่ารักมากเลยคือแบบเราอาจจะให้ข้อมูลอะไรที่ผิดๆไป แล้วก็มีคอมเมนต์มาแจ้งว่าเออข้อมูลเพิ่มเติมมันคืออย่างนี้นะคะ หรือว่าข้อมูลอีกด้านนึงมันคือแบบนี้นะคะ คือรู้สึกแบบ appreciate มากรู้สึกดีใจประทับใจนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยให้การ ตอบรับนะ แล้วก็ response พูดคุยกันนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่า แมวไม่ได้เป็นผู้รู้จริงอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าพูดออกไปแล้ว แล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ย อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ มาคอมเมนต์กันนะ พูดคุยกันสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ในวงการนางงาม เพราะว่าเราดูนางงามเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ดูผู้หญิงสวยเดินไปเดินมาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ความรู้คู่ความงาม ดูนางงามด้วย ได้ความรู้ด้วยนั่นเองค่ะ จากวันที่เปิดตัวนะคะ เป็น Grand Opening ของผู้เข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายที่ iconsiam คือเห็นไปแล้วเนาะว่าแบบอุ๊ยแบบงดงามและอลังการมาก คือทุกคนเนี่ยสวยงาม แล้วก็ชุดก็สวย คือทุกคนสวยหมดแล้วอะคือ สามสิบ คนที่เข้ามาเนี่ยสวยหมดเลย ดังนั้นวันนี้แม้ว่าจะไม่พูดถึงในเรื่องของ performance การเดินเนาะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันคนที่มีประสบการณ์เขาก็จะเดินได้ดีมากๆเลย ส่วนคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะเดินเบาลงมาหน่อย แต่ว่าถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีหมดนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสองสาวที่ถือว่าเป็นมวยคู่เอก วันนั้นเนี่ย คือเห็นได้เลยว่า หลายๆคนตอบคำถามดี หลายๆคนอาจจะต้องยังไปฝึกฝนอยู่ แต่เรายังจะไม่พูดถึงกับคนคนอื่น เราจะพูดถึงแค่สองคนสุดท้ายที่ทางกองอ่ะจับมาเป็นสองคนสุดท้ายในการ battle กัน Keyword battle ก็คือ การ เอาความหมายของคำว่า battle นะคะ ความหมายของคำว่า battle ก็คือการสู้รบ การฟันฝ่า การแข่งขัน การต่อสู้ ทีเนี้ยมีคำว่า keyword เข้ามาใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการใช้คำศัพท์มาต่อสู้กัน ปะทะกัน รบกัน โดยใช้วาจา ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันกับการโต้วาที แต่ว่าฝ่ายเสนอเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ลุกขึ้นมาค้านอีกรอบนึง เพราะว่าเหมือนที่เราเห็นไปใช่ไหมคะว่าน้องจะจับคู่กัน แล้วก็คนแรกจะได้ keyword คนที่สองเนี่ยก็จะได้ keyword ที่ มีความเชื่อมโยงกันนะคะ ในส่วนตัวของแมวนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เป็นการสันนิษฐานนะ การสันนิษฐานคือการคาดเดามโนไปเอง คิดไปเอง อาจจะถูกหรือว่าอาจจะไม่ถูกหรือว่าอาจจะตรงใจหลายๆคนที่คิดเหมือนกันก็ได้ ในส่วนตัวแมวนะ ถ้ามองในแง่ของธุรกิจอะแมวคิดว่าการลำดับ ผู้เข้าประกวดแล้วก็การแรนดอมคำถามอะแมวคิดว่าทางกองประกวดน่าจะทำการบ้านไว้แล้ว อันนี้เน้นอีกทีนึงนะคะว่าเป็นการสันนิษฐานนะของแมวแต่เพียงผู้เดียวนะแน่นอนล่ะถ้าเราเป็นกองประกวดเราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่ากระแสของนางงามแต่ละคนเป็นยังไงบ้างรวมทั้งแฟนคลับด้วยรวมทั้งในสื่อโซเชียลมีเดียด้วยก็ตามดังนั้นอ่ะมันไม่ยากเลยที่เราจะอนุมานเอาหรือสันนิษฐานเอาเหมือนแมวแมวคิดว่าแมวไม่ได้เป็นคนเดียวที่สันนิษฐานนะใครที่สันนิษฐานคล้ายๆกันคือลองเม้นมาบอกกันนะคะว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าเออเขาอาจจะมีการ plan เอาไว้แล้วบ้างบางส่วนหรืออาจจะทั้งหมดเลยก็ได้หรืออาจจะไม่จริงก็ได้เพราะเราก็ไม่มีหลักฐานเนาะว่าเขาได้เตรียมการกันไว้หรือเปล่าแต่ว่าจากความคิดเห็นของแมวผู้เดียวค่ะแมวคิดว่าเขาน่าจะมีการจัดวางไว้แล้วให้ วาไรตี้วันนั้นให้การแสดงโชว์วันนั้นให้การเปิดตัวของน้องๆเนี่ยมันค่อยๆ peak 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 ขึ้นจนถึงแบบ ไคลแม็กซ์แล้วก็เลยกลายเป็นแบบโชว์ที่สมบูรณ์แบบปิดปั้งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทุกคน happy แล้วก่อนที่เรานะคะจะไป ดูสองคนสุดท้ายซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยได้เรียกว่าเป็นมวยคู่เอกของการประกวดในครั้งนี้เลยแม้ว อยากจะชื่นชมน้องๆหลายๆคนนะคะที่ performance บนเวทีเปิดตัววันนั้นดีมากแล้วก็มีหลายคนที่ตอบคำถามดีมากคือเด่นเด้งออกมาเลยก็มีแต่เนื่องจากว่าเวลามันมีจำกัดเนาะก็เลยจะพูดเฉพาะคนที่ในโลกโซเชียลมองว่าเป็นมวยคู่เอกนั่นก็คือสองคนนะคะก็คือน้องเอมี่แล้วก็น้องเฌอเอมนั่นเองนะคะแมวขอเท้าความไปนิดนึงค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะแมวได้มีโอกาสดู สื่อมวลชนของประเทศหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะคะ แต่เป็นสื่อที่พูดภาษาสเปนเนาะน่าจะเดาได้ว่ามาจากแถบละติน เขาได้สัมภาษณ์ Stage Manager หรือว่าเป็น Coach Manager ซึ่งเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ Miss Universe มาอย่างยาวนานแล้วก็คือคุณ Lu Siara นั่นเองนะคะ หรือที่แฟนๆนางงามเรียกแกว่าป้าลู คือแกให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนี้ค่ะ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าแกพูดว่าคนที่ควรจะเป็น Miss Universe เนี่ยต้องมีคุณสมบัติใดบ้าง เรามาฟังเสียงสัมภาษณ์แกส่วนหนึ่งนะคะ
Let me tell you, every year girls make a mistake and think we want the best girl on the runway. Miss Universe does not model, she speaks. So can she speak clear so that the auditorium will listen to her? Do her eyes light up? Does she smile when she talks? Is her posture good or is her posture bad? And her eyes are looking down, and when she talks, she's like this. She's a diplomat, and her job is to pull in the audience when she's speaking to little girls. Hello, ladies. I am your Miss Universe, and I want you to be the best you you can be. Hello, ladies. I'm Miss Universe, and I want you to be the best you you can be. <laughs>
No, there's a difference.
แม้ว่าคุณลูเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เจ้าของลิขสิทธิ์ในการประกวด Miss Universe แต่คือเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลยที่ทำงานกับ เอ็ม ยู โอ หรือ Miss Universe Organization ดังนั้นเขาจะรู้ค่ะว่าคนที่จะเป็น Miss Universe เนี่ยต้องเป็นยังไงบ้าง คือต้อง Impact ต้องสร้างแรงบันดาลใจ แน่นอนว่าผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งโลกนี้ได้ แต่ว่าคุณจะต้อง Impact เวลาคุณพูดออกไปแล้วเนี่ย คนที่ฟังคุณจะต้อง เหมือนคิดตามแล้วก็ได้อะไรจากการที่คุณพูดออกไป และคุณจะต้องทำให้คนอื่นเชื่อมั่นให้ได้ เป็นคนที่ ดีที่สุดในเวอร์ชั่นในตัวตนของคุณนั่นเอง เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราย้อนมาดูกันนิดนึงนะคะว่าปีนี้ Miss Universe Thailand เวทีในประเทศของเราเนี่ยทำไมมันถึงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับการพูดนั่นเองค่ะ มัน ไม่ได้จำกัดว่าคนที่จะได้มงกุฎ Miss Universe จะต้องเป็นคนที่สวยที่สุดอีกต่อไป เพราะว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไปเนี่ย คือทุกคนน่ะถือว่าสวยระดับระดับตัวแทนแล้ว ดังนั้นเหมือนเราไปคัด เอาความชาร์ป เอาความเป๊ะ แล้วอะไรอะคะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนี้คู่ควรกับตำแหน่ง นั่นก็คือทัศนคติ ถูกไหมคะ การประพฤติและปฏิบัติตัวในขณะที่เก็บตัวและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเฉือนกันคะแนนไปนิดหน่อยและชนะแพ้ไปเพียงแค่ไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการตอบคำถาม ซึ่งปีนี้เนี่ย Miss Universe Thailand ของเรานะคะ กอง ที พี เอ็น เนี่ยมาถูกทางแล้ว คือพยายามทำให้ นางงามไทยของเราเนี่ย พูด Public Speaking บ่อยๆ ออกไปเจอผู้คน พูดในห้าง พูดในที่สาธารณะ และพูดกับสื่อมวลชนให้มากขึ้น นั่นเป็นการลดความประหม่าของผู้เข้าประกวดเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่เวทีแม่นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามวยคู่เอกทั้งสองคนนี้เขาตอบคำถามว่ายังไงบ้าง และมันสามารถที่จะตีความ ไปในลักษณะไหนได้บ้าง อันนี้ส่วนตัวของแมวนะคะแมวต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวว่าเชียร์ทั้งสองคนเลย แล้วก็มีอีกหลายๆคนด้วยที่เชียร์นะคะ แต่เนื่องจากว่าสองคนนี้เป็นคู่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ แฟนนางงามของเอ่อคนอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงวันนี้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปนะคะ แต่วันนี้ที่พูดเพราะว่าน้องสองคนเนี่ยเป็นกระแสจริงๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยพูดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าใครมีอะไรจะมานำเสนอหรือใครมีอะไรความรู้ใหม่ๆมาแลกเปลี่ยนกันก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ว่าคิดเห็นและก็แปลไปในทางไหนกันบ้างนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาเลยลูก
เหมือนจับมือสองคนสุดท้าย
โฮวาดคะมงกุฎมาอยู่เนี่ยมาคะมงกุฎเลยไหมคะกอดกันแล้วสองคนสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นลูกมีสติกันให้หมด ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเกิดการ random และดิฉันก็สั่งหยุด แล้วเครื่องมันก็หยุด แล้วมันก็สุดท้ายมาจบที่สองคนนี้
มันบังเอิญเกินน่ะ
ยืนฟังเพื่อนๆนาน สุดๆเลยนะคะ
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ค่ะ
ในใจคงนึกอยากตอบข้อนู้นอยากตอบข้อนี้ไปหมดแต่ยังไม่รู้ว่า keyword ของตัวเองจะเป็นอะไร
แต่ว่ามัน แมวคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่าจะแบบ
พร้อมไหมคะ
เตรียมการไว้ได้
พร้อมไหมลูก พร้อมไหมฮัลโหล พร้อมไหม พร้อมดู นางไม่สนพี่นางสนจอแล้ว ขอ keyword มาเลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้เชิญเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะชาวไทยประเทศเราก็เป็น monogamy นะคะ คือมีคู่ครองคนเดียว ซึ่งยังมีหลายศาสนาที่มีคู่ครองหลายคน ทีเนี้ยเอ็มอยากจะบอกว่าการมีคู่ครองกี่คนก็ตาม มันเป็นพื้นฐานของการให้เกียรติและคุณโอเคกับคู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีทัศนคติอย่างเดียวกันในการใช้ชีวิตคู่ การให้เกียรติที่สำคัญก็คือการให้เวลากับคนคนหนึ่งหรืออาจจะคนหลายคน ถ้าคุณแบ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เอ็มก็คิดว่า คุณต้องคิดเอาเองค่ะว่ามันผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นการมีคู่ครองคนเดียวก็ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในศาสนาที่มีหลายคน เอ็มก็ไม่ขอพูดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจของคุณเอง ว่าคุณยึดถือในอะไร ขอบคุณค่ะ
Keyword ที่น้องเฌอเอมได้นะคะก็คือ monogamy ใช่ไหมคะ แปลว่าการมีคู่ครองเพียงคนเดียวคำตอบของน้องเฌอเอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่า ครอบคลุมในความคิดของเธอนะ คือแมวคิดว่าน่าจะครอบคลุมในความคิดของเธอแหละ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า น้องอาจจะยังไม่ได้สรุปว่าตกลงคิดยังไง เพราะน้องเหมือนเอ่อตอบออกมาแล้ว แล้วก็ ในความคิดของเขาอ่ะเขายังเขาก็ยังหา คำตอบไม่ได้ ดังนั้นคือคุณคนผู้ฟังอ่ะคิดยังไงคิดเห็นยังไง ก็ลองไปตัดสินกันเอาเองดู เพราะว่าน้องไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี คือการ battle keyword เนี่ยค่ะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเหมือนที่แมวพูดนะเนาะมันจะคล้ายๆกับการโต้วาทีใช่ไหมคะ ซึ่งฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเสนอ ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน ดังนั้นไม่ว่าจะได้ keyword คำไหนก็ตามแต่ เราจะต้องพูดสนับสนุน keyword นั้น ซึ่งจริงๆแล้วนางงามอาจจะไม่ได้ชอบแบบนั้นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น น้องเฌอเอมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากสนับสนุนการที่มีคู่รักคู่ครองเพียงแค่คนเดียว แต่เนื่องจากเธอได้ keyword คำนี้เนี่ย เธอก็ต้องสนับสนุน เธอต้องหาเหตุผลมาสนับสนุนคำ keyword ที่เธอได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเธออาจจะแบบยังไม่ได้บอกแหละว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคืออะไร เพราะว่า ในส่วนตัวแมวนะ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะคะ คิดว่าคำตอบอาจจะยังไม่ sharp เพราะด้วยความที่ว่าเราอาจจะคิดว่าเฌอเอมก่อนหน้านี้น้องอ่ะทำในรอบออดิชั่น รอบ ห้าสิบ คนอ่ะได้เป็นอย่างดี แต่เราอย่าลืมนะคะว่าณตอนนั้นเนี่ยบางคนที่กรรมการสนใจเท่านั้นใช่ไหมคะที่กรรมการจะถามคำถามเยอะ บางคนที่กรรมการอาจจะสนใจน้อยลงมาหน่อย หรืออาจจะกรรมการอาจจะคิดว่าโอเค ให้เข้ารอบไปเลยโดยที่ไม่ต้องถามก็ได้อะไรเงี้ยหรือให้ตกรอบไปเลยโดยที่ไม่ต้องถามก็ได้ กรรมการก็จะถามไม่เยอะ แต่การ battle เมื่อวานเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่าความรอบรู้ของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าทุกคนได้เพียงแค่ keyword เดียว ถือว่ามันเป็นความยุติธรรมนะคะ เพราะว่าการที่ได้ keyword เดียวและเป็น keyword ที่เราไม่สามารถนึกเดาได้เนี่ยว่ามันเป็น keyword เกี่ยวกับเรื่องใดเนี่ยมันทำให้แสดงศักยภาพในตัวตนของเราออกมา เพราะส่วนใหญ่ในรอบออดิชั่น ห้าสิบ คนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะกรรมการก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวนางงาม หรือว่าเป็น issue ที่เป็นหัวข้อที่ โด่งดังอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาเราตอบเนี่ยเราจะต้องตอบให้สนับสนุนว่าเราคิดแบบนั้นน่ะมันถูกมันมันถูกยังไง เราเราคิดว่าอันนี้มันผิดมันผิดยังไง แล้วการได้ keyword นี้มาเนี่ย เราได้ keyword นี้มาแล้วเราต้องพูด support keyword นี้อย่างไร ซึ่งตรงเนี้ยเรายังมองว่าอาจจะยังไม่ sharp มาก แต่ถามว่าถือว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ เพราะว่าด้วยสำเนียงเนาะน้ำเสียงที่เป็นน้ำเสียงที่เรียบเรียบ คนไทยเราเวลาเราฟังเราจะมีความรู้สึกว่าวิคนนี้ไม่ aggressive ไม่ก้าวร้าวพูดเพราะแต่ว่าเนื้อหานั้นน่ะแมวมองว่ามันยังไม่ตรงประเด็นเท่านั้นเอง ทีนี้ลองมาดูนะคะน้องเอมมี่เธอตอบเป็นภาษาอังกฤษและสนับสนุนความคิดของเธออย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ
ค่ะโอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วขอ keyword เลยค่ะ หยุดค่ะโมการมีคู่ครองหลายคนเริ่มค่ะ
I believe that in this day and age, we should be able to love whoever we want to love and how many people we want to love.
ฉันเชื่อว่าในยุคสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถก็ได้นะคะเราควรที่จะก็ได้นะคะรักใครก็ได้ถ้าเราต้องการที่อยากจะรัก
We shouldn't be able to have a restriction on how many people we want to love. And I feel like this is still a taboo topic, especially in Thailand.
ฉันคิดว่าเราไม่ควรที่จะมีกรอบไม่ไม่ควรที่จะมีกรอบมีเกณฑ์ว่าเราควรจะรักคนได้กี่คนเราสามารถที่จะต้องพูดกันนะคะถึงแม้ว่า topic เนี้ย topic ในเรื่องของการคู่ครองหลายคนเนี่ยยังเป็น topic ที่ taboo topic taboo topic ก็หมายความว่าเหมือนยังโดนจำกัดไม่ให้พูดหรือว่ามีขีดจำกัดในเรื่องนี้ในในหัวข้อนี้ว่าไม่ควรพูดอ่ะ
So we should be able to speak up and speak openly about our relationships and the people around us. If
เราควรที่จะต้องลุกขึ้นมาพูดแล้วก็พูดกันอย่างเปิดเผยเปิดใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของพวกเรากับคนรอบข้างได้
If you feel like you're a polygamous or monogamous, that is up to you. We all have the rights to believe and love whoever we want to love. Full stop. Thank you.
เธอบอกว่าท้ายนี้ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่รักเดียวใจเดียวหรือว่าเราจะเป็นผู้ที่มีคู่ครองหลายคนก็ตามแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถรักใครก็ได้นั่นเองและจบท้ายคำด้วยว่า full stop ทำให้ดูเป็นไวรัลของตัวเธอไปแล้วเนาะแปลว่าสุดตัวค่ะสุดๆค่ะสุดโต่งค่ะอะไรแบบนี้คือเธอจะสู้น่าจะหมายความว่าแบบนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูองค์รวมแล้วอะนะคะไม่เราสิตัวแมวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าคำตอบของน้องเอมมี่เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีกว่าถ้ามีหนึ่งกับสองนะคะจริงๆแล้วน้องเขาอาจจะไม่ได้มีความคิดในการสนับสนุนในเรื่องของการมีความรักหลายคนหรือว่าการมีคู่ครองหลายคนแต่สิ่งที่น้องมีคือน้องไม่ได้ดึงเรื่องของความเชื่อดึงเรื่องของศาสนาหรือว่าดึงเรื่องของชุมชนเข้ามามันเลยทำให้ดูเป็นคำตอบที่ positive แค่เราเชื่อในคนที่เราจะรักเชื่อมั่นในตัวของเราเราก็สามารถที่จะรักใครก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้ support การมีคู่ครองหลายๆคนก็ได้นึกออกไหมคะแต่มันเป็นเพราะว่า keyword ที่น้องได้อะคือ polygamy หรือ polygamous แปลว่าการมีคู่ครองหลายคน น้องอาจจะไม่ได้สนับสนุนนะ แต่คือ random ได้ keyword คำนี้ไงคะ น้องก็เลยต้องพูดสนับสนุน keyword คำนี้ สมมติยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าแมวแบบได้คำถามว่าเธอชอบกินเปรี้ยวหรือว่าเธอชอบกินเผ็ด แต่ในความเป็นจริงแล้วว่าแมวอ่ะชอบกินเผ็ด แต่แมวดันไปได้ keyword คำว่าชอบกินเปรี้ยว ฉะนั้นแมวจะมาบอกว่าอ๋อการกินเปรี้ยวมันไม่ดีค่ะ กินไปแล้วมันเข็ดฟันมากเลยค่ะ ไม่ค่อยชอบอาหารรสเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ เลยชอบแบบว่าอาหารที่มีรสเผ็ดคือคือมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำตามเกณฑ์ที่เขาพูดมา ก็คือเราต้องหาเหตุผล support keyword ที่เราที่เราได้รับถูกไหมคะ เราก็ต้องบอกว่าอุ้ยเนี่ยเปรี้ยวเนี่ยเป็นรสชาติที่แบบดีนะ เวลาเรากินเนี่ยรู้สึกว่าเราได้รับวิตามินซีเข้าสู่ร่างกาย อันนี้ค่ะคือเป็นการหาเหตุผล support ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ชอบกินเปรี้ยวก็ได้ อันนี้คือเข้าใจน้องเอมมี่ได้นะว่าทำไมเธอถึง support แบบนั้นและคือต้องยก เหตุผลยกตัวอย่างมาประกอบว่าเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าการรักหลายคนมันมันดีกว่า ซึ่งเธอก็บอกไปแล้วว่าคือทุกคนมีอิสรภาพที่จะรักใครก็ได้บนโลกใบนี้ สามารถตีความได้อีกไปนัยยะหนึ่งด้วยค่ะว่า คือการมีคู่ครองหลายคนเนี่ย หมายถึงไม่ได้มีพร้อมกันทีเดียวหลายคนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อาจจะหมายความว่ามีมีความรักเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จบลงแล้ว แล้วก็ มีความรักครั้งใหม่ หรือว่าแต่งงานใหม่ ก็คือความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็จบลงได้แล้วมันก็เริ่มใหม่ได้ ดังนั้นคือเราไม่ควรที่จะมี limit ของจำนวนคนว่าเราควรจะรัก เท่าไหร่ เห็นไหมคะว่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราดูนางงามแล้วแล้วเราตีความได้อะเราตีความไปด้วยอะเราก็จะได้อะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้นมาเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ การตีความครั้งนี้มันเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานนะ การคาดเดานะ แล้วก็การแปล โดยใช้ความคิดเห็นความรู้ส่วนตัวประสบการณ์ที่เคยได้ยินมาเคยได้ดูมาเท่านั้นนะคะ ส่วนใครนะคะ พี่น้องคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดว่ามีเวทีไหนที่มีการพูดคุยอ่ะโดยเฉพาะการพูดคุยเรื่อง performance เนี่ยคือมันไม่ค่อยไปวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่เพราะคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยทำได้ดีแล้ว แล้วเดี๋ยวเข้ากองไปก็จะต้องมีการฝึกฝนใช่ไหมคะ แล้วก็ train การเดิน performance บนเวที ดังนั้นคือจะไม่ค่อยติเรื่องนี้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยอะเหมือนที่ป้าลูพูดไปแล้วอะ และคิดว่าพี่ปุ้ยกับพี่ณ ที พี เอ็น กำลังทำอยู่ก็คือว่าอยากจะให้ผู้หญิงไทยเนี่ยพูดเก่งเป็น empowering beauty empowering woman คือพูดออกไปแล้วคำพูดของเรามันศักดิ์สิทธิ์คำพูดของเรามันกินใจคำพูดของเราคือมันทำให้คนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะเป็นไปได้และถ้าเกิดว่าใครมีอะไรนะคะเพิ่มเติมนะคะเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบต่อไป ที่มีการพูดที่มีการสัมภาษณ์เนี่ยน้องๆคนไหนโดดเด่นบ้างแล้วเราก็จะเอาน้องคนนี้มาพูดกันนะคะเมื่อวานนี้มีดาวเด่นดวงหนึ่งคือแม้วเห็นคนแชร์เยอะมากของน้องคนนี้นะคะก็คือน้องเอ่อที่เป็นนางสาวเชียงใหม่อ่ะชื่อน้องอะไรนะน้องซินดี้ คือมีความรู้สึกว่าเออเธอเธอตอบคำถามแล้วแบบเป็นไวรัลที่แบบโอ้โหโด่งดังแบบไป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 ทั่วเลยนะคะแล้วก็งงว่าแบบโอ้ทำไมคือทุกคนถึงแบบว่า ชื่นชอบเธอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองมาฟังน้องซินดี้นิดนึงค่ะว่าเธอตอบว่ายังไง
เชิญค่ะ
การศึกษาระบบไทย
ในฐานะที่ซินดี้เรียนในระบบการศึกษาไทย ซินดี้อยากจะพูดตรงนี้ว่าระบบการศึกษาไทยคือระบบที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก เพราะว่าเราต้องเรียนตลอดเวลาและอีกทั้งการศึกษาในมหาในมใน ในมัธยมเนี่ยค่ะ หลักสูตรไม่ตรงกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำให้นักศึกทำให้นักเรียนทุกคนต้องหันไปเรียนพิเศษเพื่อเอาตัวรอดและเข้าในคณะที่ต้องการทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำในสังคม หนูขอตั้งคำถามกับคนทุกคนว่าถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็นานาจิตตังนะคะแล้วแต่คนจะชอบเนาะก็ฝากไว้กันด้วยละกันค่ะว่าเออคำถามของนางงามสมัยนี้ก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างในสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นตัวอย่างที่ดีของวัยรุ่นเยาวชนที่กล้าลุกขึ้นมาพูดว่าตัวเองประสบปัญหาอะไรบ้างแล้วก็อยากจะให้ผู้ใหญ่อยากจะให้สังคมได้รับรู้ยังไงบ้างนะคะก็ขอตบมือและเป็นกำลังใจให้น้องซินดี้ด้วยกับทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวิสสวิสกรี๊ดกราดกับแมวนะคะกรี๊ดกราดนางงามลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เธอคือความงดงามและเธอใจ ด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลัง